สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ วันนี้ ทั้งสองช่องนะคะ ช่องทางการติดต่อก็ตามเบอร์นี้นะคะ ที่หนูให้ไว้นะ ส่วนยุ้ยพระบ้านนะคะ ก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หก ไอ ดี วาย ยู ไอ วาย ดับเบิลยู อี หก หนึ่ง เจ็ด สี่ นะคะ ยุ้ยนะ <coughs> พระวันนี้นะคะ มีทั้งหมดสามแถวนะ เดี๋ยวขออนุญาตไล่เรียงทีละรายการนะคะ อ่า รายการแรกก็จะเป็นเม็ดแตงนะ จะมีใบนะคะ มีใบ รับประกันทองแท้นะคะ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาตขยับให้ตรงไฟนิดนึง รายการนี้นะคะ พระเป็นเนื้อทองคำแท้นะคะ พี่นะ เลี่ยมกรอบนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะ จะมีใบเปอร์เซ็นต์ทองนะคะ ช่วงนี้นะ พระหนูยังวนนะ เดี๋ยววันศุกร์นี้นะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ ตีออกนอกตลาดนะคะ เหมาต่อไปนะคะ นี่โก้นะ เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ เป็นทองเปอร์เซ็นต์เต็มนะคะ เก้าสิบหกส่วนใหญ่บางที่ยัง เก้าสิบหก นะ นี่ เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์ นะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ใครชอบรายการนี้นะ ผิวนี่มันจัดเลยนะนี่ หนูให้ชม <coughs> รายการถัดมานะคะ เป็นจอบนะ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ <coughs> ก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเสียงยังเป็นหวัดอยู่นะ วันนี้น่าจะไม่มีไข้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะพี่ๆที่ทักทายเข้ามาให้กำลังใจนะคะ สำหรับ สอบถามอาการเจ็บป่วยนะ นี่เป็นองค์ที่สองนะคะ สำหรับจอบเล็กหลวงพ่อเงิน ถัดมาเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เนื้อเงินลงยานะคะ ลงยาสีเขียวนะ อันนี้ตัวองค์พระเป็นเนื้อเงินแท้นะคะพี่ รายการถัดมาเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับเมฆเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะหลวงพ่อทับวัดอนงนะ อือหือ พระสวยๆทั้งนั้นนะคะช่องน้องยุ้ยนะราคาไม่แพงนะคะราคาไม่แพง เอาจริงๆด้วยความที่หนูบางทีหนูก็ดูแบบ พระผิดนะหนูก็ยังบอกราคาถูก ต่ำกว่าทุนก็มีนะแต่เมื่อเราบอกลูกค้าไปแล้วก็ต้องขายนะ แล้วก็บ่อยมากนะ ถัดมานะคะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลาน มีสององค์นะอันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะคะจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน หน้าแข้งนี่ตรงเชียวนะ ผิวมันจัดนะคะแท้ดูง่ายนะสำหรับหลวงพ่อเงินนะ รายการถัดมานะคะเป็นองค์ที่สองนะคะจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน อันนี้หนูบอกนะว่าผิวนี่มันจัดเลยนะ รายการถัดมาเป็นปรกนะคะเงินทองนาคนะมาพร้อมจีวรแล้วก็ตะกรุดนะคะหลวงปู่ทิมนะวัดละหารไร่นะคะพี่นะได้ถึงสามรายการนะคะ ปรกหลวงปู่ทิมนะเงินทองนาค ถัดมาเป็นพระกีบบัววัดลิงขบนะคะกีบบัว เป็นเนื้อผงนะคะ น่าจะเป็นเนื้อดินนะคะพี่หนู พูดผิดนะขอประทานอภัยอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะกันแตกนะเป็นการเก็บรักษาพระไว้เป็นอย่างดีนะคะกีบบัว ก็พยายามซูมให้ชัดที่สุดนะคะเพราะว่าพระอยู่ในกรอบนะ ถัดมาเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะ นี่ ตาจมูกปากนี่เป็นเม็ดคมเลยนะคะพี่นะตัวหนังสือเป็นแท่งคมเลยนะใครชอบหลวงปู่ทิมนะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตนะคะวัดแม่น้ำคูเก่านะหลวงปู่ทิมนะคะรายการนี้ รุ่นอรหันต์นะคะ <coughs> ดูขอบห่วงนะนี่ ก็จะมีคราบปิ้นนะคะด้านข้างก็จะมีคราบ เอ่อเขาเรียก ขอบข้างก็จะมีคราบปิ้นขึ้นมาด้วยนะคะถัดมาเป็นพระสมเด็จนะคะ อ่าลงรักจุ่มรักนะคะรายการนี้จุ่มรักนะแล้วก็ปิดทองนะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หนูต้องศึกษา พระให้มากกว่านี้นะบอกตรงๆนะว่าคุณเพชรช่วยเลือกนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทำเองนะหมายถึงว่าต้องศึกษาต่อยอดเองนะ ถัดมาเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ก็มี รอยจานนะทั้งสองข้างอันนี้เลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณนะคะ รอยจานนะเหมือนเดิมจุดสังเกตนะคะก็จะมีรอยจานนะ ด้านล่างด้านซ้ายด้านขวานะคะของเหรียญนะ <coughs> ตัวหนังสือนี่เป็นแท่งคมเชียวนะ เมตตาหลวงพ่อนะคะ หลังยันนะคะหลังยัน พระนะใครไม่ชอบอย่างที่คุณเพชรพูดเลยนะใครไม่ชอบเลื่อนผ่านนะ อ่าอันนี้แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะแหวกม่านหลวงพ่อกวย มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะพลาสติกโบราณนะ ด้านหลังนะคะเป็นรอยนิ้วมือนะคะนี่รอยนิ้วมือกดเนี่ย <coughs> รายการถัดมานะคะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะเขี้ยวเสือนะ เคยได้มาแบบสามตัวนะตอนนั้นก็ขายได้หมดนะขายดีนะ ถ้าเป็นรายการมาแพ็คคู่หรือแพ็คสามนะหลวงพ่อฉุยนะคะวัดคงคารามนะคะเหรียญเก่ามากๆนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่นะอันนี้พระผ่านการใช้งานนะคะดูจมูกดูปากนะพระสึกหรอแล้วนะแต่เม็ดตาเนี่ยยังคมลึกนะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็คราบสนิมเขียวนะยังขึ้นเต็มองค์พระเลยนะ เต็มหน้าเหรียญเลยนะคะพี่ <coughs> มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินนะคะหลังยันก็เหมือนกันนะ ยันยังเห็นได้อย่างชัดเจนนะแล้วก็มีสนิมเขียวนะคะตรง <coughs> ขอก็มีนะคะตรงขอก็มีนะ ต้องขอประทานอภัยจริงๆนะเสียงยังไม่ค่อยนะหนูก็ยังไม่ค่อยตะโกนด้วยนะเจ็บคอ อ่าถัดมาเป็นนะคะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะจอบใหญ่นะอันนี้เลี่ยมกรอบเงินนะคะพี่นะ ผิวเนื้อนี่มันจัดนะนะหลวงพ่อเงินนะคะ จุดไข่ปลาด้านข้างนี่เป็นจุดๆนะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เลี่ยมกรอบเงินมาแล้วเรียบร้อยนะคะพี่นะ เห็นรอยตะไบอย่างชัดเจน ถัดมานะเป็น พระหลวงพ่อพรหมนะคะหลวงพ่อพรหม สวยนะคะรายการนี้นะหลวงพ่อพรหม รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตารามนะคะรูปถ่ายหลวงพ่อกล้วยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยม เอ นะคะรายการนี้เป็นพระนะคะเลี่ยมกรอบเงินนะชุบทองนะคะกรอบเงินชุบทองนะ นี่อย่างที่หนูเคยบอกนะคะว่าพระหลวงพ่อเงินนะลวดลายจีวรนะคะก็จะเป็นธรรมชาตินะจะไม่คมเกินนะคะอันรายการถัดมานะคะเป็นพระปางนะคะซ่อนหานะ หลวงพ่อพิมพ์นะคะ อันนี้เป็นเนื้อผงนะคะก่อนปีสองพันห้าร้อยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณนะคะ อ่า เป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะพี่นะขอประทานอภัยนะ หลวงพ่อกล้วยวัดบ้านแคนะคะตรงพยัน บอกอยู่นะคะว่าเป็นของหลวงพ่อกลวยวัดบ้านแคนะ ถัดมานะคะเป็นพระนะสมเด็จเกศชโยอกชั้นอ่าเจ็ดชั้นอกตลอดนะคะ เตรียมกรอบกันเหงื่อกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สำหรับเกศชโย ดูเนื้อมวลสารนะคะ พี่นะดูเก่ามากๆนะรายการนี้ ใครชอบรายการไหนทักทายเข้ามาสอบถามราคากันได้นะคะ พี่นะหนูไม่ได้แจ้งไว้ในคลิปนะคะ อ่าถัดมานี่เป็นนะปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะเลี่ยมกรอบเงินนะ ลงรักปิดทองด้วยนะคะ รายการนี้ รายการถัดมานะคะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ แถวสุดท้ายแล้วนะคะ อย่างที่หนูบอกนะ นี่ด้านข้างเห็นรอยตะไบอย่างชัดเจน เราจะใช้เวลาค่อนข้างกระชับฉับไวนะคะ แต่ให้พี่ดูครบทุกเหรียญทุกมุมนะคะ ไม่ไม่ต้องเยินเยอะนะ รายการถัดมา อันนี้เป็นพระไม่ทราบที่นะคะพี่ โอ้โห ดูเก่ามากๆ คล้ายหลวงพ่อฉุย แต่หนูไม่กล้าฟันธงนะ ทราบแต่ว่าเป็นพระเก่านะคะ หน้าสึก <coughs> เก่ามากๆนะ รายการนี้ รายการถัดมาเป็นพระนะ หลวงพ่อพระไสยนะคะ หลวงพ่อใส ถัดมาเป็นปิดตานะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะ ผิวนี่มันนะคะเนี่ย เราดูผ่านกล้องเราก็เห็นใช่ไหมคะเนี่ย ผิวมันจัดเลยนะรายการนี้ พระดูเก่านะคะ ดูเก่ามากๆนะสำหรับรายการนี้ ถัดมานะคะเป็นพระ อ่า อันนี้นะคะเป็นพระปางซ่อนหานะ หลวงพ่อพิมพ์นะคะ เนื้อผงนะ อันนี้ก่อนปีสองพันห้าร้อยนะคะ รายการถัดมาเป็นพระนะคะ รูปนะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ มาพร้อมสิงห์สามขวัญนะคะ สิงห์นี่เป็นงาแกะนะคะ แล้วก็มีตะกรุดนะ แล้วก็มีจีวร นะ ขุนแผนนะคะ ขุนแผน รายการนี้ไม่เคลือบนะคะ โอ้แต่ผ้าดูเก่ามากๆนะ เป็นเมตตาเป็นเสน่ห์นะคะ ใครพกขุนแผนนะ มาเบี้ยแก้หลวงปู่รอดนะคะ เนื้อเงินนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะ หมายถึงว่ากรอบนะคะ กรอบ เลี่ยมกรอบเนื้อเงินนะ อ่ารายการสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นพระนะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ กรอบเงินนะ กรอบเงินโบราณ <coughs> อือหือ เนื้อมวลสารนี่ดูเก่ามากนะ เห็นเม็ดแร่เป็น พระเกศานะคะนี่ ชิดขอบซุ้มนะ แล้วก็พระพักนะ เป็นเม็ดถั่วเขียวกลมนะคะ อ่าท้ายคลิปเหมือนเดิมนะ หนูให้ชมช่องทางการติดต่อนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านเขียนติดกัน ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หก นะคะ ไอ ดี ตามนี้นะ แล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ <coughs> เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะสำหรับวันนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองช่องนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ